สวัสดีจ้า คลิปนี้เรามาทำงาน outdoor กันนะคะ คลิปนี้ออกบริการนอกสถานที่จ้า อันดับแรกเราก็ใช้เครื่องบีบยางนะคะ บีบยางรถไถให้ลงขอบก่อนนะคะ นี่ คราวนี้ทำกลางคืนเลยนะคะ บีบไปเรื่อยๆค่ะ มืดหน่อยนะคะ พอดีแสงไม่มีเนาะ ไฟมันน้อยน้อยจ้ะ ใช้ไฟโคม หรือว่าโคมไฟบนหัวช่างเองเนาะ นี่ ไฟบ้านเจ้าของบ้านเขาก็มีกระจิ๊ดนึงค่ะ หลอด รู้สึกจะเป็นหลอด LED เนาะ แสงแบบไม่สว่างเลยค่ะ นี่เขาก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆงัดยางมาเนาะ งัดยางนอกออกไปเรื่อยๆนะคะ งัดไปงัดไปค่ะ แล้วก็ดึงยางออกมาเนาะ แต่ว่าแม่แรงมันลงนะคะ พอดีเจ้าของบ้านเขากลัวมัน ไอ้นี่เขาก็เลยขึ้นแม่แรงไว้รอ เรามาแล้วก็งัดเลย แล้วหลังจากนี้เราก็จะไปเอาแม่แรงของเรามาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ช่างของเราไปเอาแม่แรงอยู่ แม่ตุ๊กตาก็จะทำการดึงยางในออกมานะคะ ช่วยกันค่ะ นี่ โอ้ ดึงออกกว้างๆนะคะ ออกมาแล้วจ้า ออกมาแล้ว เส้นใหญ่มาก เห็นไหมคะ เห็นยางนอกใหญ่แค่ไหน ยางในก็ใหญ่แค่นั้นแหละค่ะ เบอร์เดียวกันเป๊ะเลย นี่ ช่างของเราก็เอาแม่แรงมาแล้วนะคะ กับขอนไม้คู่ใจนะคะ ขอนบักใหญ่เลย เขาก็จะไปขึ้นแม่แรงอยู่ข้างหลังนะคะ เราก็จะดึงยางในออกมาเพื่อที่จะเติมลมเช็คหาแผลที่รั่วนะคะ แต่ว่ามันมืดเนาะ มืดมาก ดึงก็ยากค่ะ ไม่รู้ติดอะไร เดี๋ยว สุดแรงเลยค่ะ ออกมาแล้ว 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 ได้แล้วก็ออกมา ทีนี้เราก็จะมาทำการเติมลมนะคะ เดี๋ยวไปเอาสายลมก่อนเนาะ นี่ ได้มาแล้ว เป็นสายอ่อนนะคะ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เปิดลมขึ้น แล้วก็หาดูว่ารั่วตรงไหน เห็นไหมคะ ทำงานกลางคืนก็ทุลักทุเลแบบนี้แหละค่ะ มืดก็มืด จะเห็นไม่เห็นไม่รู้ มันไม่มีอ่างจุ่มน้ำเหมือนที่บ้านเราเนาะ นี่เห็นแล้วจ้า มาร์กไว้เรียบร้อย คลิปนี้แม่ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ